มดข่าวพาเพลินสวัสดีครับ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะครับทุกคน รัศมีแขตื่นตั้งแต่ตีห้ามารับทัดดาว กลับรักษาตัวที่ไทยแทบกลั้นไม่ไหวครับ จากกรณีที่ทัดดาวกลับถึงประเทศไทย เธอก็ได้รับกำลังใจจากแฟนๆวอลเลย์บอลจำนวนมาก ซึ่งมารอรับทัดดาวนึกแจ้ง ที่ต้องกลับมาไทยก่อนเพื่อนๆวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ซึ่งทางทีมได้บินไปยังประเทศฟิลิปปินส์เรียบร้อย เพื่อทำการแข่งขันในสัปดาห์ที่ สอง ทัวร์นาเมนต์เนชั่นลีก สองพันยี่สิบสอง ครับ นอกจากแฟนๆวอลเลย์จะมารับและให้กำลังใจทัดดาวแล้ว ยังมีนักแสดงชื่อดังอีกคน ซึ่งเธอคนนี้ขึ้นชื่อว่าเป็นดาราอีกคนที่เป็นแฟนตัวยงวอลเลย์บอลไทยก็ว่าได้ นั่นก็คือรัศมีแขฟ้าล้นเกื้อ ซึ่งล่าสุดรัศมีแขได้โพสต์ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมแท็กไปหาทัดดาวว่า ตื่นตีห้ามารับลูกแนน กอดนานไม่ได้ กระเทยจะร้องไห้คนข้างวอลเลย์ หายไวๆนะสาวน้อย แฮชแท็กวิถีคิงคอง อย่างไรก็ตามทางทีมงานเองก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องแนนทัดดาวนึกแจ้ง หายไวๆนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะครับ ขอบคุณครับ